วันนี้ไปกางเต็นท์กันครับ จันทบุรี
ออกมาได้ไม่เท่าไหร่เชือกมัดก็หลุดซะแล้ว ก็ต้องจอดมัดกันใหม่เพื่อความปลอดภัยนะครับ มัดของเยอะๆแบบนี้ก็ต้องคอยหมั่นมองกระจกหลังบ่อยๆด้วย เพื่อความปลอดภัย วันนี้จากศรีราชาเราใช้เส้นทางอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ไปออกอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง ก็เป็นถนนที่เพิ่งสร้างขยายเสร็จไม่นานนะครับรถน้อยบรรยากาศดี เป็นถนนคอนกรีตอย่างดีเลย สำหรับเส้นนี้นะจะไปบรรจบที่ทางหลวงหมายเลขสามสี่สี่บ้านบึงแกงนะครับ พอถึงสามแยกก็ให้เราเลี้ยวขวาไปทางอำเภอแกลงนะครับ เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับใครที่อยากจะไปจันทบุรีตราด สำหรับคนที่มาจากชลบุรีนะครับ ก็ได้ขับขี่กันชิวๆแน่นอน จุดหมายของเราในวันนี้จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองจันทบุรีประมาณห้าสิบกิโลเมตรนะครับ ถ้าใครเคยขับขี่ผ่านเส้นบนเขาแถบจังหวัดเชียงใหม่ ถนนเส้นนี้มันให้ความรู้สึกกับผมแบบเดียวกันนั้นเลย แล้ววันที่เรามาก็ดันอากาศเย็นซะด้วย ฟินเข้าไปอีก
โอ้โห ไง นี่เขาก็ไม่ได้รับตลอดหมด
ถึงแล้วครับจุดหมายในวันนี้ Jungle Camp คีรีธาร
ได้อยู่ ก็มาซะป่านนี้ไอ้เหี้ย
วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาก็เริ่มหยุดยาวกันแล้ว ก็เลยมีชาวแคมป์เยอะพอสมควรนะครับ บรรยากาศดีสุดๆเลยที่นี่ วันนี้เราเลือกกางเต็นท์กันที่ริมน้ำ
เอารถไปลงไปได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็จอดรถหน้าเต็นท์ได้ด้วยนะ
ที่ Jungle Camp คีรีธารครับ วันนี้เรานอนกางเต็นท์กันที่นี่นะครับ เขื่อนคีรีธาร อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี เนี่ยเดี๋ยวเราก็นอนกันตรงนี้ สัมภาระ บรรยากาศดีมากเลย วันนี้เรามีที่อุดหูเราไม่ต้องกลัว วันนี้กับ mobigarden Sunny Sunny Four ครับ mobigarden Sunny Four วันนี้ เดี๋ยวเราใช้เจ้านี่กางเต็นท์ที่นี่กันที่เขื่อนคีรีธาร
ก็เป็นเต็นท์ที่พกง่าย น้ำหนักเบา แข็งแรง และราคาไม่สูงจนเกินไป ก็เหมาะสำหรับสายมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่งนะครับ กางง่ายพับเล็ก ระบายอากาศ เคลือบกันแสงกันฝนด้วย โอเคเลยครับ
ฮัลโหล ไปพายเรือกันครับที่เขื่อนคีรีธาร เต็นท์เรา เต็นท์เรา
ไปไหนคะ จะไปไหนคะ ปวดแขนยังคะ เดี๋ยวค่ะ
เย็นว่ะเย็นน่าโดดว่ะ
ไม่อย่าโดด
ทำไมอ่ะ
คุกโดดแล้วขึ้นไม่ได้ อย่าเชียว
โอ้ยลมแม่งพัดมาอย่างนี้เนี่ย พอตีพอพอเราพายข้าง เนี้ย
เออ
มันก็ตรงเลย
เออ ก็ดีแล้วไง
บ้านบ้าน
เออ สวยเนาะ เว้งว้างกว้างขวางจัง
ฮะ
โอ๊ยลืมไปว่าเป็นแดด
แดดมันย้อนไง
โห ชิมแชมป์
คืนนี้นวดให้ด้วยนะ
<laughs> ไม่นวดหรอก เอายามาแล้ว <laughs> โอ้ยเอากล้องหน่อย
แข็งไหมแข็งไหม
อย่า อย่าไปแกล้งเขา
แต่เราล่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ นี่แหละประตูสวรรค์
เออดูสวรรค์ เห็นป่ะ
พระคุณ พระคุณคุณกระหม่อม
บรรยากาศแบบนี้มันโคตรมีความสุขเลยครับ
อย่างอื่นกินก็ได้ นั่นใส่หมูยอไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็เอานี้สองอย่างเป็นท็อปปิ้งท็อปปิ้ง ไม่ใส่เยอะหรอกเพราะว่ามันอบเดี๋ยวมันไม่ค่อยสุก
ใช่ จะใส่เพื่ออะไรเนี่ยสองชิ้น สองชิ้นจริงด้วยจริงจริงด้วย
ด้วยมันมีน้ำมันเมื่อกี้ต้องเห็นน้ำมันนะนี่น้ำมัน
น้ำมันงา ฉีดก็มาฉีด หน้าตา หน้าตาก่อนสุกนะคะ ไฟไม่ต้องแรง กว่าเธอจะมา
ดูถ้าไฟดับด้วยนะระวังไฟดับด้วยนะ
ปิดไว้
ปิด
เออ ไปไปอาบน้ำ
โอเค เดี๋ยวมากินกันนะครับ
จ้ะ อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก อากาศก็ดี
อืม อ่า
มันจะเห็นผ้าข้างหลัง มันจะเห็นผ้าข้างหลัง
มื้อค่ำนี้เรามีชาบูครับชาบูด้วยนี่แมว
โอเค เริ่มจะปุดๆหน่อยๆรอสุกก่อน
อืมเดี๋ยวลองดูสุกก่อนเนาะ กับนี่ หมูยออบวุ้นเส้น
โอ้ น่ากินที่สุด อร่อยด้วย อากาศดีไหมคะ
ดีมากเลย
กี่องศาเนี่ย
ไม่รู้ ไปมานั่งกินเถอะ
<laughs>
และความบันเทิงของค่ำคืนนี้ก็เกิดขึ้น
ไม่ขาดหรอกโอ้ยเฮียเลยโอ้โหเป็นไงเราเป็นไงเรา เป็นไงเรา ขาดวันนี้ละมึงวันนี้ละมึงขาดไม่ขาดวันนี้รู้เรื่อง ดูแม่งจะทนได้แค่ไหน กูอะ
มันหรือเต้น <laughs> เราหรือเต้น
กู กูน่าจะกูแหละได้ดูจะทนได้แค่ไหนที่สองแม่งไม่ได้นอนเลย แม่งสุดยอด แม่งใหม่แล้วแม่งใหม่แล้วนี่ แม่งใหม่ แม่งใหม่อีกแล้ว โอ้โห เต็นท์ใครว่าแข็งแรงนะมาเจอมาเจองานนี้นะ บอกเลยเอาเรื่อง ขาดก็ขาด วันนี้ลมแรงมากเลยครับ เช้าด้วย รู้ตื่นกาแฟดิบสองของต่อเจริญครับ วันนี้ลมแรงมากเลย แบบนี้จะว่า แค่ง่ายๆแค่ฉีกซอง
เช้านี้ลมก็ยังแรงอยู่นะครับ ก็ต้องยึดเชือกเพิ่มเพื่อความมั่นคง บอกตรงๆเลยนะครับ ลมแรงเมื่อคืน เต็นท์เราเอาอยู่จริงๆ
อยู่ไหน นึกว่าปิวไปแล้ว
อ๋อเหมือนมันถอนเลยวะ
และจะบอกว่าเมื่อคืนเต็นท์ใกล้ๆเราสองเต็นท์ ลมพัดแรงมาก จนถึงขั้นต้องเก็บเต็นท์ออกไปนอนในรถกันเลยทีเดียวครับ
เป็นไงคะหันหน้ามามองกล้องไหมคะ คือนิยายไหมคะ คือนิยาย เอ๊ะอะไรลูกเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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  โอ้ย
ก็เป็นน้องๆของพี่เต็นท์ข้างๆนะครับ ที่มาเล่นด้วยกับเราเช้านี้ โคตรน่ารักเลย
เมื่อคืนลมแรงมากนะครับ ก็ วันนี้เราอยู่อีกคืนหนึ่งก็ท้าสู้ลมด้วยวันนี้ ขึงสมอแบบอย่างแน่นหนาเลย แล้วก็ทำให้ลมโฟด้านใน ที่นี่ Jungle Camp คีรีธารครับ อยู่ที่เขื่อนคีรีธาร บรรยากาศดีมากเลย หนาวเลยนะเมื่อคืนลมแรงมากนะครับ ลมแรงเก้าอี้คว่ำเลยนะ อากาศ ต้นยาง ก็มีแคมป์ หลายคนเลย รกๆหน่อยตรงนั้นครัว เมื่อคืนเราเอาอยู่ด้วยเต็นท์เจ้าตัวนี้เลยครับ mobigarden Sunny Four เต็นท์นอนสี่คน ดูการขึง ลมมาด้านนี้นะ มาด้านด้านซ้ายนี่ เราขึงสมออย่างนี้เลยครับ เอาอยู่ หน้าเรายึดสองเส้นเลย ส่วนข้างในก็จะ รกๆหน่อย
มากไม่ใช่หน่อย
ที่นอนก็ใช้เป่าลมแบบ ครับของเวสต์วูดของจีนเหมือนกัน นอนดีเลยแหละครับ นี่เต็นท์นอนสี่คนนะ แต่ว่าเรามานอนสองคนเพื่อเรามีพื้นที่เก็บของรกๆของเราอยู่ข้างในนั่นแหละ นี่ครับ คนละร้อยห้าสิบบาทนะ คิดเป็นหัว มีคายัก ให้ฟรีชูชีพนะครับ พายฟรี มีห้องน้ำทั้งหมดสองจุด ตรงก็ไกลกันหน่อยนะครับ มีที่ล้างชาม มีศาลานั่งเล่น โอ๊ย บรรยากาศดีมาก ไปไหนครับ ดูความรกเลย ผมให้ดูความรกดีกว่า
ไม่เอาอายเขา
ก็ต้องรกอยู่แล้วล่ะ เพราะว่า เพราะว่าทุกอย่างกองในนี้หมด เพื่อความง่ายในการเก็บและหา
ไม่ใช่รกธรรมดารกมาก
รกมาก โอ้ ลมดีมากเลยอ่ะ
เซเว่นก็จะอยู่ห่างจากลานประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ
เอาเพนกวินน่ะ
ถือดิ
เอาขอโทษก็ถืออยู่
เอาอะไรเพนกวินเหรอ
เพนกวินค่ะ
ได้เลือกได้เลย
เลือกได้แต่กดได้เปล่า
นี่เขาเรียกรู้จักเปล่าตอกมือกาวอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยโมก็ได้นะเอาให้ได้ก่อน
กูหาเหรียญ
<laughs> โอ้โหเหรียญ
ตอกมือกาวรู้จักว่า
มีกี่เหรียญคะ
มีเหรียญเดียวเหรียญเดียวก็ได้แล้วอ่ะ
สุดยอดเดี๋ยวจะคอยดู
เอาแล้วไหม เอาอะไรเพนกวินเหรอ
เพนกวิน เล็งเล็งเล็ง
มายัง
ไหนอะ ได้แล้วเหรอยังมันอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้นะกูยอมไม่ได้แล้วนะ
ผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวค่อยโม้ เพน
ไม่มีเหรียญแล้วไป
เพนกวินยังอยู่ที่เดิมนะคะ อะไรนะ
ไม่มีเหรียญแล้ว
ไปพอแล้ว
ไปเดี๋ยวเข้ามากดตังค์ใหม่
ปลาเสือโป
ร้านริมทาง สีสันน่ากินมากเลย
น่ากินมากอร่อยด้วยแหละ
ร้านนี้นะครับเป็นร้านริมทางที่อร่อยมากๆเลย ใครผ่านมาแถวนี้ก็ลองแวะดูนะครับอร่อยจริง
ร้านนี้นะครับ
ร้านอยู่แถวแถวบ้านโชคดีเขื่อนคีรีธารนี่แหละครับ อิ่มแล้วเราก็กลับมาชิลกันต่อที่หน้าเต็นท์เรานี่แหละ น้ำลึกมากนะควรใส่ชูชีพทุกครั้งที่ลงน้ำด้วยนะครับ
เป็นไงล่ะ อย่านอนกันอย่างนี้เลยเป็นไงล่ะ บรรยากาศดีมากเลยเนี่ย คืนนี้เดี๋ยวก็รู้แม่งมาอีกไหมลม แต่น่าจะมาดูทรงแล้ว นอนอย่างนี้ก็ลมเย็นดีว่ะ
เมื่อคืนลมไม่แรงแต่อากาศเย็น หลับสบาย ตื่นมาเตรียมมื้อเช้าได้แบบสดชื่นมากๆเลยครับ สำหรับเช้านี้เป็นแซนด์วิชครัวซองกับสลัดทูน่าที่เราออกไปซื้อมาเตรียมไว้แต่เมื่อวานนะครับ ก็เป็นเมนูเพิ่มพลังยามเช้าได้อย่างดีเลย ก่อนที่จะขี่กลับบ้านในวันนี้ อยู่ตรงไหนแล้วมีความสุข ก็ควรเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นบ่อยๆ